สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับขอบพระเจ้าครับวันนี้ที่มีโอกาสได้มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้านะครับ สำหรับ พี่น้องผู้เชื่อทุกคนและโดยเฉพาะคริสตจักรพี่น้องคริสตจักรร่วมจิตนะครับ ก็วันนี้ครับผมอยากกล่าวคำว่าชโลมครับขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้นะครับผมอยากนำพระคำตอนหนึ่งครับเพื่อที่จะมากล่าวหนุนจิตชูใจแล้วก็เสริมกำลังกับพี่น้องในการใช้ชีวิตคริสเตียน เมื่อพี่น้อง มองในโลกของปัจจุบันนะครับ มันมีการประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐซึ่งเป็นสิ่งที่ ได้รับเสรีภาพในการประกาศนะครับในการพูดถึงเรื่องราวของพระเจ้าหรือว่าในการรับเชื่อนะครับ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากเหมือนสมัยก่อนเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราเห็นถึงมีการกดขี่ข่มเหง ซึ่งถามว่าปัจจุบันยังมีการกดขี่ข่มเหงไหมก็ยังมีอยู่นะครับแต่หลายประเทศนะครับส่วนมากจะให้เสรีภาพในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าในการอ่านพระคัมภีร์ในการรับเชื่อในการร่วมประชุมกันเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้า ก็อย่างที่บอกครับว่ายังมีบางประเทศที่ ยังกีดกันข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์แต่ในปัจจุบันเนี่ยโลกเปิดกว้างมากนะครับ การประกาศก็ดีหรือว่าการรับใช้พระเจ้าก็ดีหรือว่าการนำข่าวประเสริฐนะครับทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะรับเชื่อพระเจ้าครับแต่ในขณะเดียวกันครับ วันนี้ครับผมอยากนำ2ทิโมธีบทที่3ข้อที่1ถึง5สิ่งที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวแล้วก็ได้เตือนทิโมธีไว้นะครับ พระคำของพระเจ้ากล่าวไว้อย่างนี้ครับว่าแต่จงเข้าใจข้อนี้คือวาระสุดท้ายนั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัว เพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัว รักเงินทองโอ้อวดหยิ่งยโสชอบดูหมิ่นไม่เชื่อฟังพ่อแม่อกตัญญูชั่วร้ายไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกียจชังความดี ทรยศมุทะลุโอหังรักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้า ยึดถือทางพระเจ้าแต่เพียงเปลือกนอกแต่ปฏิเสธฤทธิเดชของทางนั้นจงอย่าเกี่ยวข้องกับคนพวกนั้น นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงวาระสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องครับการที่อาจารย์เปาโลได้ใช้คำว่าวาระสุดท้าย กำลังหมายความว่าอาจารย์เปาโลแสดงถึงความเร่งด่วน นะครับ เริ่มตั้งแต่ครับ วาระสุดท้ายเริ่มตั้งแต่หลังจากการที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนนะครับเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาในวันเพนเทคอสต์นะครับและจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อ เสด็จกลับมาครั้งที่สองกลับมาเพื่อที่จะรับพวกเราผู้เชื่อทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือว่าจงใช้วาระสุดท้ายนี้ จงฉวยทุกๆโอกาสในการใช้ชีวิตเพื่อ การติดสนิทกับพระเจ้าเพื่อเกิดผลและเพื่อที่จะร่วมกันรับใช้นะครับพี่น้องครับเอเฟซัสบทที่5ข้อที่15ถึง16กล่าวไว้ว่า เพราะฉะนั้น จงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าเป็นเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย จงใช้โอกาสที่มีพี่น้องอย่าใช้ชีวิตเหมือนคนเบาปัญญา จะใช้ชีวิตอย่างคนที่มีปัญญา คนที่ มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเสมอนะครับและร่วมกันทำพระราชกิจของพระเจ้าจงฉวยทุกๆโอกาสสิ่งที่ท่านมีในการสำแดงความเชื่อในการรับใช้พระเจ้าในการช่วยเหลือคนอื่นในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเพราะฉะนั้นครับ จงฉวยทุกๆโอกาสในชีวิต เพราะตอนนี้คือวาระสุดท้ายแล้วพี่น้องครับและไม่เพียงแค่นั้นเมื่อเราลองมาดูข้อที่2ถึงข้อที่4เราจะเห็นถึง สิ่งที่เป็นความบาปหรือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ อย่างที่อาจารย์เปาโลกล่าวนะครับความเห็นแก่ตัวรักเงินทองโอ้อวดหยิ่งยโสชอบดูหมิ่นไม่เชื่อฟังพ่อแม่อกตัญญู เกลียดชังนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้ต่างๆที่ผมได้อ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูสิ่งเหล่านี้ครับ การที่ผู้เชื่อบางคนหรือคริสเตียนบางคนที่ยังใช้ชีวิตกับสิ่งเหล่านี้พี่น้อง นี่คือสิ่งที่กำลังบอกว่าท่านเป็นคริสเตียนแท้จริงหรือเปล่า เพราะว่าในข้อที่5กล่าวว่าอะไรครับ ข้อที่5กล่าวว่ายึดถือทางพระเจ้าแต่เพียงเปลือกนอกแต่ปฏิเสธฤทธิเดชของพระเจ้า เป็นเพราะว่าอะไรครับเป็นเพราะว่า หลายคนรู้จักพระเยซู หลายคนไปโบสถ์หลายคนอยู่ในทีมรับใช้พระเจ้าหลายคนรู้จักหลักข้อเชื่อของคริสเตียน บางคนก็ชอบใช้ศัพท์คริสเตียนนะครับโอ้ยอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับหรือว่าบางที มีอะไรอาจารย์เทศนามาก็บอกอาเมนอาเมนอาเมนนะครับรู้สึกว่าโอ้โหเป็นคริสเตียนที่ชีวิตดีมากเลยนะครับ และหลายคนก็ชอบทำตามคำนบประเพณีของชุมชนคริสเตียนอย่างดี การกระทำแบบนี้จึงทำให้เห็นว่าความจริงแล้วเขาดูเป็นคริสเตียนที่ดูดีเนาะ เขาดูเป็นคริสเตียนที่เคร่งเนาะเขาดูเป็นคริสเตียนที่โอ้โหแบบดีอะนะครับ แต่พี่น้องครับในลึกๆคนเหล่านี้เนี่ย เขา มีความเชื่อที่แท้จริงไหมในขณะเดียวกันในขณะที่เขาแสดงออกว่าอาเมนอาเมนอาเมนใจของเขาจริงๆอ่ะใจของเขาจริงๆอ่ะอาเมนจริงหรือเปล่าขอให้เป็นไปตามนั้นหรือเปล่าหรือว่าเห็นคนอื่นอาเมนก็อาเมนตามนะครับ หรือว่า ขาดความรักเปล่าในขณะที่เทศนาหนุนใจคนอื่นให้มีความรักแต่ตัวเองกลับขาดความรัก เพราะฉะนั้น หรือว่าบางคนอาจจะขาดการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงหรือเปล่าบางคนเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าฉันมานมัสการพระเจ้านะฉันเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะฉันเข้าร่วมกลุ่มซูมนะแต่ในขณะที่นมัสการพระเจ้าก็ไม่ได้เอาใจจดจ่ออยู่กับการนมัสการพระเจ้าก็ไม่ได้ตั้งใจฟังพระคำหรือว่าก็ไม่ได้เอาใจในการที่จะนมัสการพระเจ้าจริงๆแต่เพียงแต่ว่าให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคน Holy Spirit นะเป็นคนที่แบบ โหฝ่ายวิญญาณนะโชว์ให้คนอื่นเห็น พี่น้องครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลกล่าวว่าอะไรครับ ต้องระมัดระวังครับอาจารย์เปาโลกล่าวว่าอย่าหลงเชื่อคนที่เป็นคริสเตียนแค่เปลือกนอก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแยกแยะออกว่าเฮ้ยคนนี้เขาเป็นคริสเตียนจริงๆหรือเปล่าเราต้องดูจากผลของการใช้ชีวิตครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่2ถึงข้อที่4นะครับว่าเขายังมีสิ่งเหล่านี้ไหมเขารักเงินทองมากกว่าไหมเขายังเห็นแก่ตัวเขายังใช้ชีวิตแบบนี้ไหมถ้าเขาใช้ชีวิตแบบนี้แสดงว่าเขาอาจจะกำลังหลงทางหรือเปล่านะครับทีนี้โอเคแหละนั่นคือมุมมองที่อาจารย์เปาโลได้บอกกับทิโมธีได้กล่าวทิโมธีทีนี้เราลองมามองชีวิตของเราเองเช่นกัน เมื่อเราทุกคนกลับมามองชีวิตส่วนตัวของเรา นะครับเราเป็นเหมือนคริสเตียนเปลือกนอกหรือเปล่าครับพี่น้องที่รัก โดยที่เรายังดำเนินชีวิตตามกระแสค่านิยมดำเนินชีวิตตามวิถีของโลกโดยเฉพาะให้พระเจ้ามาครอบครองเฉพาะบางเวลาเท่านั้น เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์ก็ยังหยาบคายยังโกหกยังรักเงินทองมากกว่าแสวงหาพระเจ้าแต่พอวันอาทิตย์โอ holy มานมัสการพระเจ้า หรือนะครับ บางทีก็บอกว่าอะไรครับบางทีก็บอกว่าเฮ้ยเอางี้ดีกว่านะครับ เราเนี่ยรักพระเจ้าอยู่นะเพราะเราตื่นขึ้นมาเฝ้าเดี่ยวทุกเช้าเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ให้พระเจ้าครอบครองเฉพาะเวลาที่เฝ้าเดี่ยวเท่านั้น เฉพาะตอนที่นมัสการหรือว่าเฝ้าเดี่ยวเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น นะครับแต่ในช่วงเวลาอื่นทั้งวันนะ ทั้งวันเป็นไงครับยังยุ่งกับการทำบาปยังทำสิ่งที่ไม่สมควรทำยังล่วงประเวณียังโกหกยังมีภรรยาน้อยยัง ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของความบาป และพี่น้อง เมื่อเราใช้ชีวิตแบบนี้เราจะกลายเป็นอะไรครับเราจะกลายเป็นเพียงแค่คริสเตียนเปลือกนอก ถึงแม้ท่านจะเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าท่านควรให้พระเจ้าครอบครองทั้งชีวิตของท่าน เช้านี้โอเคดีมากเลยท่านตื่นขึ้นมาเฝ้าเดี่ยวดีมากเลยวันอาทิตย์ที่ท่านมานมัสการพระเจ้าแต่ให้พระเจ้าครอบครองทุกๆวัน ไม่ใช่เฉพาะวันอาทิตย์ไม่ใช่เฉพาะเวลาเฝ้าเดี่ยวไม่ใช่เฉพาะเวลาอ่านพระคัมภีร์ไม่ใช่เฉพาะเวลาอธิษฐานแต่ทุกเวลาในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็เลยเตือนว่าเฮ้ยนี่วาระสุดท้ายแล้วนะ เราต้อง เป็นนะครับระมัดระวังชีวิตของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ เราลองมาสังเกตวิถีชีวิตของเราดูว่าเราเป็นแบบนี้ไหมให้พระเจ้าครอบครองเฉพาะบางเวลาเท่านั้นเป็นเพียงแค่คริสเตียนเปลือกนอกเท่านั้นแต่เรายังใช้ชีวิต ตามใจของตนเองให้พระเจ้าครอบครองเฉพาะบางเวลาหรือเปล่านะครับขอพระเจ้าช่วยเหลือเราอย่าให้เราเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับให้เวลากับพระเจ้าและในขณะที่ให้เวลากับพระเจ้าและโปรดให้พระเจ้าครอบครองชีวิตของเราทุกวันทุกเวลานะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าอย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคริสเตียนเปลือกนอก ที่ยัง ปะปนในการใช้ชีวิตในความบาป ให้กับพระเจ้าเพียงแค่บางเวลา แล้วก็ใช้ชีวิตกับความบาปมากกว่า อย่าให้เป็นเช่นนั้นขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังและโปรดนำพาเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายยังหลงอยู่ในความบาปและยังไม่ได้กลับใจโปรดให้อภัยและโปรดเตือนผ่านพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ด้วยเสริมกำลังกับเราและโปรดนำพาเราอย่าให้เราเป็นคริสเตียนเปลือกนอกแต่ให้เราเป็นคริสเตียนที่แท้จริงด้วยจึงอธิษฐานขอบพระคุณในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าพรพี่น้องครับขอบคุณครับ